สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาทำงานที่ทำงานกันนะครับ ก็ ประมาณสักบ่าย 30 นาทีแล้วนะครับ ก็มานั่งทำงานกันอยู่ มีน้องๆฝึกงาน มาร่วมด้วยนะครับ ก็นะครับ มี อรุณซิงห์นะครับ แล้วก็น้องฝึกงานจากสงขลานะครับ มาปรึกษาเรื่องกราฟิกกับ เชนะครับ กำลังทำ Adobe Effector กันอยู่นะครับเดี๋ยวนี้แล้วก็ มีน้องตั้มนะครับ แล้วก็ ป๊อปครับแม่วันนี้วันเสาร์ด้วยนะครับป๊อปยอมเสียสละมานะครับโอ้โหนะครับ เพิ่งไปกินข้าวนะครับ เชครับ มีอะไรจะพูดไหมฮะ นะครับ <laughs> นะครับ
อืม
ก็ ทำงานไม่เสร็จคงไม่ได้กลับอะครับ ประมาณทุ่ม 2 ทุ่มครับ สวัสดีครับ